ถ้าแฟนของคุณตอบห้าข้อนี้ได้หมด แสดงว่าแฟนของคุณรักคุณจริง เต็ง
ว่า
เต็งจำได้ไหมว่าหนังเรื่องแรกที่เราไปดูด้วยกันอะคือเรื่องอะไร
ทอ
ทออะไร
ทอสามสาย
นั่นมันซอ อยากตลกดีตัวเอง
ทอภาคสาม Ragnarok อะ
แล้วของขวัญที่เขาชอบที่สุดอะที่ตัวเองให้มาคืออะไร
ก็อุ๋งอุ๋งไง
แล้ววันแรกที่เราไปเดทกัน
หกเมษาเที่ยงคืนสามนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที
แล้วร้านอาหารโปรดของเขาอะ
เฮียตี
ถูกไปสี่ข้อแล้วอะเหลือข้อสุดท้าย แล้วอาหารจานโปรดของเขาอะคืออะไร อาหารจานโปรดที่เขาชอบกินที่สุด คืออะไร
มันมันยากอะ
เฮ้ย ได้ไงอะตัวเอง มันยากตรงไหนนี่คำถามเบสิกนะเนี่ยนี่ตัวเองไม่ได้รักเขาจริงใช่ไหม
รักดิ
แล้วถ้าไม่ตอบไม่ได้อะตอบมาดิ อาหารจานโปรดของเขาคืออะไร ตัวเองเขากินอยู่เนี่ย อาหารจานโปรด ตัวเอง
โอ้ยก็ชอบกินทุกอย่างไงไม่รู้ชอบกินอะไรไงวันๆสั่งเนี่ยคาโบนาร่าอะไรซอยจุงี้มังคุดเอามังคุดมากินกับซอยจุเลยฮะบ้าเปล่าไหนจะวันจันทร์วันจันทร์กินมังกินมังเขากินมังวันนี้กินแซลมอนเฉยเลยฮะ
มังมังมังเดชอบชอบกินไง
ได้กินหรือยังขาหมูนี่ได้ได้ได้แซมกินมาหรือยัง
อ้าวได้แล้วแกงส้ม
ขอบคุณค่ะเฮีย
ใครสั่งแกงส้มนะ
โอ้นี่ไง
อ๋อนี่สั่งเพิ่มอีกเหรอ
ก็ชอบ ก็ชอบไง
เออกินให้หมดนะสั่งมาเยอะขนาดนี้